Phoenix Tarot สองสามสามสอง สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากันในหัวข้อ วาสนารักของคุณในปีนี้นะคะ วาสนารักของคุณในปีนี้นะคะ ความรักของผู้ที่พบเจอคลิปแรนดอมนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ขอไพ่บอกทีนะคะ ตั้งจิตให้นิ่งนะคะ สาธุ สาธุนะคะ ด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้า และผู้ที่พบเจอคลิปแรนดอมนี้นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขออนุญาตท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายได้โปรดเปิดทางให้ลูกทีนะคะ ความรักของคุณนะคะ วาสนารักของคุณในปีนี้เป็นอย่างไรนะคะ ขอไพ่บอกทีนะคะ ขอชัดๆนะคะ นี่เป็นคลิปแรนดอมนะคะ อาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงบ้างนะคะ ขอให้คุณเลือกรับเอาแต่พลังงานดีๆ และพลังงานบวกๆนะคะ เพราะว่าพลังงานดีๆ และพลังงานบวกๆ จะนำพาสิ่งดีๆเข้ามานะคะ หากสนใจดูดวงสามารถคลิกโปรไฟล์และทักทายกันได้นะคะ โอ้ ปีที่ผ่านมาคุณอาจน่าจะมีบางคู่บางท่านเนี่ย อาจจะมีปัญหาความรักนะคะ ไม่เข้าใจกันเลิกกันไปหรือว่าก้าวไม้ค่ะ สามวันดีสี่วันไข้นะคะ เสียใจ เศร้าใจ ทุกข์ใจนะคะ อืม ในปีนี้นะคะ จะมีการกลับมาของคนเก่าๆในชีวิตคุณนะคะ หกถ้วยนะ หากคุณรอคอยคนเก่าๆ คนในชีวิตคุณเนี่ย จะมีการวนเวียนกลับมานะคะ บางคู่บางคนอาจจะเป็นรักต่างวัยหรือว่าคนเก่า คนในอดีตชาติได้นะคะ หกถ้วยนะ นะคะ มีการวนเวียนกลับมานะคะปีนี้ใครรอคนเก่าอยู่ จะมีการวนเวียนกลับมานะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ บางคู่บางคนอาจจะเกิดในลัคนาราศีธนูได้นะคะ จะพบมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ วาสนารักของคุณเนี่ย มันจะมี มันเปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่เดือนธันวาแล้วนะคะ เนี่ยหลังจากที่มีปัญหากาวไม้ หลังจากที่บางคนอาจจะไม่เข้าใจกันนะคะ เลิกกันไปนะคะ เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ การเปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่เดือนธันวามาแล้วเนี่ย บางคนเนี่ยอาจจะแบบกลับมาแล้วนะคะ หกถ้วยนะ บางคนคือการรอ รอการกลับมานะคะ วาสนาของคุณในปีนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ เด็กถือดาบ เดทนะคะ โอ้ นะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆนะคะ เดทนะ บางคู่บางคนอาจจะเกิดในลัคนาราศีพิจิกได้นะคะ เก้าถ้วยนะคะ มีการกลับมานะคะ และการสุขสมหวัง เก้าถ้วยคือความสุขความสมหวังนะคะ justice คู่ควรความถูกต้องนะคะ หากคุณรอความชัดเจนความถูกต้องคุณจะได้รับความยุติธรรมความชัดเจนนะคะ บางคู่บางคนอาจจะเกิดในลัคนาราศีตุลได้นะคะ และลัคนาราศีธาตุน้ำพิจิกนะคะ อืม คุณจะได้รับความยุติธรรม judgment อ่ะ มีการอ่ะ การรอคอยสิ้นสุดค่ะในปีนี้นะคะ หมอมองว่าถ้าคุณรอคอยอะไร คุณจะได้รับคำตอบนะคะ ไม่ว่ามันจะออกมาแบบไหน มันจะสิ้นสุดและคุณจะได้รับคำตอบที่ชัดเจนนะคะ justice นะ เนี่ย หากรอคอยอะไรอ่ะ เจ็ดเหรียญนะคะ เด็กถือไม้จะได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ อืมนะคะ ราชินีถือถ้วยคุณจะมีความสุขมากขึ้นนะคะ ไนท์ถือดาบนะคะหกดาบและสิบถ้วยนะคะ ความรักในปีนี้หมอมองว่ามันจะ บางคนเนี่ยก็ถึงกับถึงขั้น happy นะคะ สร้างครอบครัวกันได้เลยนะคะ บางคนจะได้กลับมาเคลียร์ใจกันนะคะ Judgment นะคะ ขอบคุณทุกการเม้นต์การแชร์การไลค์การ Subscribe นะคะ ฝากกดเม้นต์กดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ